สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Suzuki Marine Phuket นะครับ วันนี้เราก็มีเรือตัวใหม่นำเข้ามานะครับ ก็เป็นตัว Atomix 485 นะครับ เป็นเรือตกปลาขนาด 17 ฟุตนะครับ เราเคยทำรีวิวเต็มไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรือลำนี้แล้วก็มีคลิป test เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่วันนี้ลูกค้าสนใจเป็นจำนวนมาก เราก็เลยสั่งมาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมขอบอกสเปคคร่าวๆเกี่ยวกับเรือลำนี้ก่อนนะครับ เรือลำนี้นะครับ ความยาวมีขนาดอยู่ที่ 5.2 เมตรนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.18 เมตร ถังน้ำมันบรรจุได้ 70 ลิตรนะครับ แล้วก็รองรับผู้โดยสารได้มากถึง 5 คนครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมความสวยงามของตัวเรือกันครับ ไปดูกันเลย
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the
โอเคครับ หากใครสนใจเจ้าเรือลำนี้ ผมจะแนบราคาไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ ราคานี้พิเศษมากๆเลยนะครับ บวกเทรลเลอร์แล้วก็มีของแถมให้ด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
Too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
What keeps you up at night, yeah? Make all the